ครับและข้างหลังผมนี่ก็คือ New Honda NT 1100 ปี 2025 นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนด้านหน้าใหม่นะครับ fairing หน้าใหม่แล้วก็ไฟหน้าใหม่นะครับรวมถึงใส่ไมค์ TFT สีมาแล้วนะครับรายละเอียดอื่นๆมีอะไรอีกที่เปลี่ยนใหม่ในปี 2005 นี้ไปดูกันครับ
สำหรับ NT 1100 Honda จัดให้อยู่ในสไตล์ของรถ touring นะครับ เป็นรถที่นำเอาข้อดีของรถสไตล์ Adventure Touring โดยเฉพาะท่านั่งขับขี่ที่ขี่สบายบนทางดำ มาผสมผสานกับความเป็น sport touring รถทางดำ 100%เป็นความลงตัวที่พอดีไม่มากหรือน้อยเกินไป ยังคงคอนเซปต์ Total Control ควบคุมได้ง่ายและขี่สนุก สิ่งที่ปรับใหม่ในโมเดล 2025 อย่างแรกก็คือ fairing หน้าทั้งแผงเลยนะครับ รวมถึงไฟหน้าแบบใหม่ ชิลบังลมหน้าดีไซน์ใหม่มีความกว้างมากกว่าเดิม แต่ยังปรับด้วยมือเช่นเดิม เรือนไมล์เป็น TFT สีสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ และเครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Africa Twin นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง parallel twin ระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,084 ซีซี 4 วาล์วต่อสูบ ให้กำลังสูงสุดที่ 100.58 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แล้วก็ให้แรงบิดสูงถึง 104 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาที มีอัตราส่วนกำลังอัดที่ 10.5 ต่อ 1 นะครับ อันนี้พัฒนามาจากรุ่นเดิมนะครับ ของเดิมจะมีเพียง 10.1 ต่อ 1 ช่วงล่างจัดเต็มนะครับ โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ของโชวะขนาด 43 มิลลิเมตร เป็นโช้คอัพไฟฟ้าที่สามารถปรับตั้งการทำงานของโช้คอัพได้ง่ายขึ้น มีการตอบสนองต่อการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ เป็นโช้คอัพแบบ semi-automatic โช้คอัพหลังเดี่ยวของโชวะเช่นเดียวกันปรับ preload ได้โดยมีรีโมทแยกออกมาเพื่อความสะดวกในการหมุนปรับตั้ง ยางหน้าขนาด 120 70 17 นิ้ว ยางหลังขนาด 180 55 17 นิ้ว ยางติดรถมาเป็นยางที่ใช้วิ่งทางดำ 100%นะครับ แต่กระนั้นท้องรถยังมีระยะห่างจากพื้นถึงใต้ท้องรถเนี่ย 175 มิลลิเมตร แล้ว Honda ยังให้การ์ดกันแคลงใต้เครื่องมาอีกด้วย ใช่แล้วครับ NT 1100 สามารถขี่ออกนอกจากทางดำลงไปลุยออฟโรดเบาๆได้ กึ่งๆว่าเป็น SUV bike ก็ว่าได้ และสำหรับ NT 1100 ก็จะมากับระบบเกียร์ DCT 6 สปีด และ New Honda NT 1100 ปี 2025 มีราคาเริ่มต้นที่ 525,000 บาท